SoulTruthHypnosis คือพื้นที่ปลอดภัยที่เปิ้ลจะพาคุณเรียนรู้การสะกดจิตตัวเองอย่างเป็นระบบ เพื่อใช้เคลียร์พลังงาน คลายปมในจิตใต้สำนึก และปลดล็อกชีวิตด้วยมือของคุณเอง เพราะความจริงคือการเยียวยาที่ดีที่สุด ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียว แต่เกิดขึ้นจากการกลับมาฟังเสียงตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยความเข้าใจที่ลึกขึ้นและอ่อนโยนมากขึ้น ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพังแล้วค่อยมาซ่อม แต่เปิ้ลจะมอบเครื่องมือนี้ให้คุณไปไว้ดูแลตัวเอง และยังสามารถช่วยคนรอบตัวด้วยใจที่เปิดกว้างและอ่อนโยน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเคลียร์ตัวเองด้วยพลังของการสะกดจิต คุณจะรู้ว่าข้างในของคุณมีอะไรอีกมากมายที่รอการปลดปล่อย และครั้งนี้คุณจะได้กุญแจไว้กับตัวเองตลอดไป แล้วพบกันในคลาส SoulTruthHypnosis พลังของความจริงที่อยู่ในมือคุณเสมอไป SoulTruthHypnosis สะกดจิตตัวเอง ปลดล็อกชีวิตด้วยตัวเอง เครื่องมือดูแลพลังงาน จากหมอห่าน อ่านพลัง